สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L4018 นะครับผมคันนี้มาพร้อมชุดบุ้งกี๋เกษตรนะครับเป็นปากเกษตรนะครับรุ่น LA508 นะครับผม ใช้งานน้อยนะครับปากใบดันปากบุ้งกี๋ยังถลอกนิดหน่อยเองนะฮะ พร้อมชุดบุ้งกี๋เกษตรนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการหารถแทรคเตอร์ที่จะเอาไป ตักพืชผลทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวมันสำปะหลังหรือข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมาะมากนะครับกับ L4018 นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 62 นะครับ ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับช่องของปัญญาแทรคเตอร์นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองนะครับ อยู่ที่กำแพงเพชรนะฮะ เข้ามาแวะชมกันได้นะครับ L4018 คันนี้ปี 62 นะครับพร้อมชุดบุ้งกี๋เกษตรนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับ 489,000 บาทนะครับ เข้ามาชมสินค้าได้ราคาต่อรองได้ครับไม่มีปัญหานะครับลูกค้าเข้ามาทดสอบขับกันนะครับ สวยๆนะฮะคันนี้ ใช้งานน้อยนะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ ทะเบียนนะครับต่อเต่างู7602นครสวรรค์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่323ชั่วโมงนะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับ สวยๆสภาพเดิมๆอย่างนี้ครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ 489,000 บาทนะครับพร้อมชุดบุ้งกี๋เกษตรนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับ มี2สาขานะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ นี่เลยฮะ L4018 พร้อมชุดบุ้งกี๋ 489,000 ปี 60 นะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ